ก่อนที่จะได้รับทุนนะคะคือคุณครูแนะแนวค่ะครูทัศนีพาแก้วนะคะก็บอกว่าหนูมีคุณสมบัติที่เหมาะสมนะคุณครูอยากได้คนที่มีผลการเรียนดีพฤติกรรมดีแล้วก็ทำกิจกรรมร่วมกับคนอื่นค่ะครูว่าจะขอลองส่งทุนพระราชทานมทศดูค่ะ ตอนนั้นคือขึ้นม.4 แล้วค่ะประมาณกลางๆเดือนของเทอมที่1ค่ะครูบอกว่าหนูได้ทุนแล้วนะตอนนั้นรู้สึก อยากร้องไห้มากเลยค่ะรู้สึกประทับใจที่ตัวเอง วันหนึ่งได้มีโอกาสได้รับทุนพระราชทานนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Will I Am รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับบุคคล ผู้ได้รับโอกาสทางการศึกษา จากทุนการศึกษาพระราชทานมทสค่ะ และวันนี้ค่ะเราจะพาไปรู้จักกับไอศิกา เถาโมลา เด็กสาวผู้มีอนาคตไกล มีทั้งความรู้ความสามารถ อีกทั้งยังมีความตั้งใจที่จะเรียนต่อแพทย์ และวันนี้เขาก็ได้เข้าสู่ครอบครัวมทส ทำให้โอกาสนั้นสดใสและเปิดกว้างมากยิ่งขึ้นค่ะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อนางสาวไอศิกา เถาโมลานักเรียนทุนพระราชทานมทศรุ่นที่ 13 จากจังหวัดอำนาจเจริญค่ะปัจจุบันนะคะกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนอำนาจเจริญค่ะ
ไอศิกา เถาโมลา หรือน้องคีม นักเรียนทุนมทศรุ่นที่ 13 จังหวัดอำนาจเจริญ สาวน้อยอนาคตไกลที่มีความฝันอยากเป็นหมอ จึงมุ่งมั่นศึกษาเล่าเรียน อ่านหนังสือทบทวนบทเรียนอย่างตั้งใจและสม่ำเสมอ เพื่อความพร้อมสำหรับโอกาสการสอบติดแพทย์ และด้วยความตั้งใจเหล่านั้นเอง ส่งผลให้คุณครูมองเห็นถึงความมุ่งมั่นและความพยายาม จึงเสนอชื่อเข้ารับทุนมทศเพื่อหวังว่าทุนนี้จะช่วยส่งเสริมและแบ่งเบาภาระของครอบครัวน้องได้ และในที่สุดน้องคีมก็สามารถเข้าเป็นหนึ่งในครอบครัวมทศได้ทำให้โอกาสที่จะเรียนต่อแพทย์นั้นสดใสมากยิ่งขึ้นครับ
หนูมีเป้าหมายที่อยากจะเป็นแพทย์ค่ะหนูเป็นเด็กคนหนึ่งที่แบบว่าเรียนอย่างเดียวเลยก็ได้ค่ะแล้วก็ทำกิจกรรมกับเพื่อนๆด้วยคือหนูอยากตั้งใจที่อยากเป็นหมอค่ะ หนูตั้งใจที่อยากจะเป็นหมอแต่ว่าที่บ้านก็บอกว่าค่าใช้จ่ายสูงนะคือแบบการเรียนแพทย์ก็คือต้องใช้ค่าใช้จ่ายสูงค่ะก็หนูก็มีคิดนิดนึงว่าเอ้ยเราจะเป็นได้ไหมหนูรู้สึกว่าพอได้รับทุนนี้คือ สามารถที่จะแบ่งเบาภาระคุณพ่อคุณแม่ได้เยอะเลยค่ะคือท่านไม่ต้องแบบมากังวลว่า ค่าใช้จ่ายนี้ต้องเอาอะไรให้บ้างอะไรเงี้ยค่ะมีความมั่นใจขึ้นว่าเฮ้ยเราทำได้แน่นอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ามันมีต้นทุนในการที่เราจะพุ่งเข้าไปที่เป้าหมายเราชัดเจนขึ้นค่ะที่สำคัญคือได้รู้จักกับเพื่อนๆนักเรียนทุนเหมือนเป็นครอบครัวหนึ่งเลยค่ะทำให้หนูแบบได้ทำกิจกรรมกับเพื่อนๆ ส่วนมากก็จะมีเรียนพิเศษบ้างค่ะแล้วก็ทบทวนการบ้านกับเพื่อนๆอะไรแบบนี้แล้วก็มีเล่นกีฬาบ้างแต่ส่วนมากก็คือ เรียนหนังสือค่ะหนูตั้งใจจะเข้าคณะแพทยศาสตร์ค่ะของมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะหนูตั้งใจที่จะ เรียนเพื่อมารักษาผู้คนค่ะคือคุณพ่อคุณแม่ก็บอกว่าเฮ้ยเรียนหมอนี่คือเราสามารถรักษาญาติเราได้หรือว่าคนอื่นๆได้เป็นการช่วยเหลือผู้คนค่ะแน่นอนค่ะหนูว่าหนูจะกลับมาที่บ้านเกิดเราอยู่แล้วหนูอยากเรียนใกล้ๆบ้านแล้วก็ทำงานใกล้ๆบ้านค่ะซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10นะคะที่มอบทุนการศึกษาให้แก่หนูค่ะนับถือได้ว่าเป็นทุนที่ยิ่งใหญ่สำหรับหนูเลยก็ว่าได้ค่ะ
ไอศิกา เถาว์โมลาเป็นหนึ่งนักเรียนตัวอย่างจากครอบครัวมทศที่นอกจากจะได้รับทุนการศึกษาเพื่อโอกาสเรียนต่อในสาขาที่ต้องการแล้ว ยังเป็นแรงผลักดันช่วยให้มีความมั่นใจในการก้าวเข้าสู่เป้าหมายที่จะเป็นแพทย์ในอนาคตค่ะ ซึ่งทุนการศึกษานี้นั้น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ทรงพระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์และเงินบริจาค โดยเสด็จพระราชกุศลให้กับนักเรียน เพื่อช่วยสานฝันและเติมเต็มโอกาสทางการศึกษา ให้กับนักเรียนที่เรียนดีมีความตั้งใจและเป้าหมายที่ชัดเจนค่ะ หมดเวลาของรายการ Will I Am แล้วนะคะ กลับมาพบกับเรื่องราวดีๆได้ใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ